เจมส์ จิรายุควงหวานใจโฟมออกงานครั้งแรกค่ะ ถึงแม้ไม่ค่อยได้โชว์หวานออกสื่อสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุข กับโฟมหวานใจสาวนอกวงการ แต่พอได้หวานทีก็เอาหมดขึ้นเป็นแถวกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดหนุ่มเจมส์ก็ได้ควงแขนโฟมนั้นไปร่วมงานฉลองมงคลสมรสของหมากคิม อีกทั้งยังมีโอกาสได้เจอกับเตยจรินพรนางเอกในละครของฝ่ายชายอีกด้วย งานนี้แฟนๆ ก็ต่างเข้ามากดไลค์ให้กันรัวๆ พร้อมยังขอแซวในความน่ารักที่เจมส์ จิรายุนั้นได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับมาตาลดา ในละครและมาตาลดาในชีวิตจริง ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากๆจริงๆค่ะ โดยเจมส์ได้เผยว่าพอดีเคลียร์คิวได้ ก็เลยอยากชาร์จพลัง ซึ่งงานนี้สาวโฟมไปด้วยมันเหมือนเป็นการเที่ยวยุโรปจริงจังครั้งแรก แถมยังเป็นทริปที่ plan มานานแล้วประมาณหนึ่งปี แถมว่ามีความโมเมนต์หวานไหม เจ้าตัวก็บอกว่าฝรั่งเศสหวานอย่างแพ้ และตนยังมีรูปที่ลงไม่ลงอีกเยอะ แต่เดี๋ยวจะทยอยลง มั่นใจว่าจะได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนควงการออกงานคู่ คือเป็นงานของเพื่อนไม่ถึงกับการเป็นเซเลบจริงๆ เขาก็น่าจะเขินเพราะยังไม่ชินเนื่องจากมีกล้อง ส่วนงานการแสดงยังไม่มีค่ะ เพราะเขานั้นไม่ทำงานเบื้องหลัง และงานคู่ก็ยังไม่ชัวร์เลย รอโอกาสที่ดีเผื่อมีติดต่อมานั่นเองค่ะ โดนจับโจมตีหนักเหมือนกัน คือจริงๆผมอาจจะเป็นความสะสมมาแหละครับ และในสิ่งที่โดนมาก็คือเราเข้าใจในฝั่งของเขา เราก็บอกว่าจริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ก็ได้ในฝั่งของเรา ผมก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ดีๆมันมีสิ่งที่ถูกต้องจริงๆไหม เราควรทำอะไร หรือว่าควรนิ่งไปเลย หรือควรโต้บ้าง หรือทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ไม่ทราบ และคือผมเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง ผมก็ตอบแทนไม่ได้ ที่ผ่านมานั้นโฟมเครียดไหม ก็ต้องมีเครียดบ้างแหละ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนปกติแล้ว เราโดนด่าทุกวัน มันก็ต้องมีความเครียดเป็นเรื่องปกตินั่นเองค่ะ